สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ ในวันอังคารที่ แปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มื้อนี้ นาคาเจ็ดล้าน channel มีแนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม มานำให้ เอฟ ซี เอาไปเบิ่งไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ วันที่ สิบหก ตุลาคมครับ เลขมีแค่ สี่ตัวครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ ไปกลับ ก่อนอื่น จะไปเบิ่งเลขครับ เบิ่งธรรมชาติชมวิวไปก่อนครับ <laughs> ต้นบะเขือครับ ข้างบ้านริมสวนครับ ต้นกล้วย กล้วยน้ำว้าครับ กำลังเป็นแตกหน่อหลายครับ ดอกกุหลาบเริ่มเข้าหน้าหนาวครับ กำลังเบ่งบานออกมาครับ เลขงวดนี้ ผมว่าก็สิมีเจ็ด มีเจ็ด มีสาม มีหก ไปตามทำนองนี่เนาะครับเนาะ ตามที่มักครับ ถ้าตามสีสูตรนี่ก็มีแค่สี่ตัวต้องมาตัวหนึ่งครับ เฮ็ดมาย้อนหลังมา ถือว่าหลายงวดแล้วครับ จังเอามาลงให้ เอฟ ซี เบิ่ง แต่ขึ้นเวทีแล้ว มันสิมาบ่ครับ มันสิตื่นเวทีบ่กับเลขสี่ตัวนี้ ก่อนจะไปรับชมกะฟังคำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นเพียงแค่การคาดเดา เป็นเพียงแค่แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ วันที่ สิบหก ตุลาคมครับ แนวคิดทางตัวเลขครับ เดี๋ยวมาเบิงมาวิเคราะห์ ให้ เอฟ ซี เอาไปเบิงครับ กับตัวเลข วันที่ สิบหก ตุลาคมครับ วันที่ โอ้ปากกาบ่ออกปะเนี่ย สิบหก ตุลาคม หกเจ็ด เลขสี่ตัวครับ ค่อยๆเบิ่งไปครับเดี๋ยวจะเข้าใจครับ เอาเบิ่งไว้ก่อนครับ คอยพิจารณาเบิ่งงวดหน้าถ้าติดตามครับถ้ามันเข้า มีเจ็ดครับ มีหนึ่งครับ มีศูนย์ครับ มีสามครับ เลขสี่ตัวครับสูตรนี้ คือบอ เอาเบิ่งสิจับใส่ครับ จับใส่ได้ เดือนเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม สาม ศูนย์ กัน สามเก้า กันสามเก้าครับ ไปกลับครับบนรางแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก ตุลาคมครับ สามหนึ่งคือว่าเอาขาด เอฟ ซี เบิ่งเนี่ย สามหนึ่งบ่มาน้ำกันครับเลขสี่ตัวนี้ โอ้อีกตัวหนึ่งครับ หนึ่งศูนย์ สามหนึ่งนี่บ่มาน้ำกันครับ จะมาได้ มีสามศูนย์ สามเจ็ด หนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งครับ กันมาละใสสามศูนย์ ลดแต้มครับสามเก้า ถ้าจับเด่นเด่น มันก็นี่แตะเลขตัวเก่าเนาะครับเนาะเอาเป็นเจ็ดศูนย์ครับ เด่นสุดนี่คือเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งก็ออกไปเมื่อกี้เนี่ย ถ้าหนึ่งมากก็ต้องเป็นหนึ่ง หนึ่งมากก็มีแต่หนึ่งศูนย์กับหนึ่งเจ็ดครับ เป็นชุดร่องครับ เจ็ดหนึ่งนี่เป็นชุดร่องกับ หนึ่งศูนย์ จะสามเก้านี่ก็ เด่นๆครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งครับ กันสามเก้า ให้ เอฟ ซี เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ เป็นแนวทางครับ สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เลขบ่หลายตัวครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ เดินดีเดินยาวมาหลายงวดครับ ให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาเป็นพิเศษครับ เลขผมถือว่า ถ้าเลขเด่นตัวใด เอฟ ซี มักเอามาจับใส่ครับ มีแค่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัวครับ เด่นสุดคือเจ็ด มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม สามร่องสาม มีสามศูนย์ ร่องสามศูนย์กับหนึ่งศูนย์ครับ อาจจะเว่าวนกลับไปกลับมา <laughs> เพื่อ เป็นแนวทางครับ ถ้า มีโชคมีลาภเข้าใจกันมันก็ ไปนำกันได้ครับ คือสิบ่สับสนครับ ไปกลับครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ครับ ที่เข้ามารับชม มาติดตาม ขอให้ทุกท่าน มีโชคมีลาภครับ กับในงวด วันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ครับ กับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้ครับ เพื่อถือรางวัลใหญ่ครับ สวัสดีครับ